อากาศหนาวๆแบบนี้เนี่ยเขาไปขึ้นภูกันเนี่ย
ฮะ
ภูกระดึงพี่แป๊ะ
ครับภูกระดึงนะฮะเขาบอกว่าคึกคักมากเลยนะครับโดยเฉพาะนี่แหละวันเสาร์วันนี้เมื่อวานนี้ก็ไปกันเยอะเลยเขาบอกว่าเนี่ย
อ่า
หนึ่งพันสามร้อย คนแห่ขึ้นพิชิตภูกระดึงสัมผัสอากาศหนาวสะท้านไม่ใช่หนาวธรรมดานะหนาวสะท้านนะครับบางจุดก็เลขตัวเดียวเลยองศาเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้เวลาหกโมงเช้าเช้านี่นะฮะหกโมงเช้าเนี่ยที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวศรีฐานอุทยานแห่งชาติภูกระดึงมีนักท่องเที่ยวเขาบอกว่านับได้นะฮะ หนึ่งพันสามร้อย คนนะขึ้นไปที่ภูกระดึงเนี่ยแล้วก็ไปจับจองกลางเต็นท์นะครับท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นเมื่อวานนี้ สิบจุดห้า องศานะนี่ก็เรียกว่าเดินเท้าท้าลมหนาวไปที่ผานกแอ่นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางอากาศที่เย็นเฉียบเลยมือนี่สั่นเลยว่าอย่างนั้นเถอะซึ่งนักท่องเที่ยวก็ได้เริ่มขึ้นเขาบอกว่าขึ้นพิชิตยอดภูเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าเช้าตีห้ากว่าๆณเวลานี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยเวลาตีห้ากว่าๆเนี่ยก็ขึ้นไปพอตกตอนเย็นก็เดินเท้าไปที่ผาหล่มสักฮะไปชมพระอาทิตย์เนี่ยตก พระอาทิตย์อัสดงเขาบอกว่าเป็นแสงสุดท้ายของวันซึ่งทางอุทยานก็ได้จัดเจ้าที่ให้บริการนำเที่ยวทุกเส้นทางแล้วก็จะมีการบินโดรนสำรวจว่ามีสัตว์ป่าช้างป่าเนี่ยอยู่ใกล้กับชาวบ้านหรือไม่ว่าอย่างนั้นนักท่องเที่ยวก็จะได้สบายใจและก็เตรียมบ้านพักเรือนไม้ของทางราชการหน่วยพยาบาลหน่วยรักษาความปลอดภัยก็เตรียมพร้อมเต็นท์พักเขาเรียกว่ารองรับว่าอย่างนั้นเถอะถ้าหากว่าใครไม่มีเต็นท์ก็ไปใช้บริการเต็นท์ของที่พักได้ตลอดจนร้านค้าร้านรวงต่างๆห้องน้ำห้องท่าก็พร้อมสรรพเลยให้นักท่องเที่ยวได้ใช้บริการอย่างดีในการที่จะไปพิชิตยอดภูกระดึงว่าอย่างนั้น